สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวค้นรับอรุณในวันนี้วันศุกร์นะครับ เราก็จะมาในชุดเสื้อที่มอบให้กับท่านผู้ชม
เครื่องแบบนักเรียน
ใช่ครับ จะอะไรเล่าเสื้อในอนาคต
อ๋อ
Where the future นะฮะ
ค่ะ
เอาหน้าหนึ่งคมชัดลึกไหมสถิติการนวดแผนไทยคุณผู้ชมครับเขามีการจัดงานขึ้นมาแล้วก็รวบรวมได้ทั้งหมด 641 คู่ภายในงาน Thailand Medical Hub Expo 2012 เพื่อสร้างสถิติโลกบันทึกลงใน Guinness Book และก็มีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเดินทางไปเปิดงานด้วยเมื่อวานนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นภาพข่าวที่น่าสนใจนะคะ ก็หลายฉบับก็เล่นเหมือนกันทุกฉบับเลยมั้งเล่นข่าวนี้เนี่ยนะคะสำหรับภาพนะคะ
ใช่ฮะ นี่เดลินิวก็มีคมชัดลึกก็มีเดอะ Nation ก็มีกรุงเทพธุรกิจยังมีเลยฮะ
เอาไปแล้วค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข่าวค้นรับอรุณเช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ